ประสานใช่ไหมล่ะแต่มันขึ้นไม่ถูกเนาะ
ใช่ก็แบบไม่คนละเนื้อเลยไม่ได้ประสานด้วย
ประสานงาน
ประสานงานโอ้ยพี่มุกยินดี
เอ อเย้
มาพี่มุกมาตรงกลางพี่มุกมาตรงกลาง
คือเอาจริงไหมคือตอนแรกอะที่ถามว่ามี special guest เป็นใครบ้างอะแล้วพอเขาตอบไข่มุกอะนี่ตกใจมากว่าเฮ้ยคุณรู้ได้ไงอะมันเป็นไปไม่ได้
อือหือ อันนี้คือไข่มุก เอ่มเขาเห็นได้ยังไงอันนี้อยากรู้
นั่นสิ
อะไรนะ
นี่หรอ ตรงนี้เหรอ เห็นตรงนี้เหรอ
ก็ตอนที่ทุกคนยืน standby อยู่ใช่ไหมคะ เธอแอบไม่มีดไงล่ะ
เขินเลย
ไม่ฉันเชื่อว่าความสวยของไข่มุกอะมันออร่ากระจายไง
เออ
อุ้ย
คือถึงเดินหน้าปากซอยเขาก็เห็น
เออ
โอ้
อ่ะ
เห็นได้
อยากให้แบบว่าทุกคนได้แบบพูดความรู้สึก
อืมอืม
แบบว่าวันนี้ได้มาร้องเพลงนี้เป็นยังไงบ้างแต่บอกก่อนเลยว่า คือเพลงเนี้ย
อืม
เราไม่ได้เลือก
ใช่
ใช่ เพราะว่าเจ้าของงานอ่ะเป็นคนเลือกใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะอะไรคือเนี่ยก็ถามด้วยว่าเนยเองเลือกเพลงนี้ทำไมวะอะไรเงี้ยเนยบอกว่า
เออทำไมถึงเลือกเพลงนี้อ่ะ
คือชอบเพลงนี้เพราะว่าเหมือนเนยอ่ะจะชอบห่วงทุกคนของเนย
เออ
ใช่แล้วนี่อะไรแบบเอาแล้วทำไมไม่ร้องอ่ะเพื่อน เราไปเลือกเองแล้วทำไมไม่ร้อง
เออเนยบอกว่าอยากให้เพื่อนได้ร้อง
เราก็โอเค
เออ
ได้ได้ แล้วเพลงแบบร้องง่ายมาก อือหือ
คือบอกเลยว่าเพลงพี่เอิร์ธเป็นเพลงที่ร้องยากมากแต่ว่าเพื่อนชอบเพื่อนเลือกเราก็เลยได้เพื่อนเราดันหลังเพื่อนว่าได้คุณอยากได้เพลงนี้ได้เดี๋ยวร้องให้รอดไม่รอดเดี๋ยวว่ากันเออ
จริง ก็เป็นแบบเมื่อกี้
เฮ้ยแต่มันน่ารัก
ร้องด้วยใจ
แต่
ร้องด้วยใจ
นะ
มันน่ารักอยู่นะ
ใช่คือเนยบอกว่าจอยเลยเพื่อนเอาแบบสนุกสนุกแล้วก็เออสนุกจริง
เออ
จอยเลยค่ะจอย
จะสนุกกับเราอยู่ไหมล่ะ
จะบอกว่าตอนแรกอ่ะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้มาขึ้นด้วย
ค่ะ จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบพอเห็นเนยประกาศใช่ไหมก็เลยแบบถามเนยว่าเนยแบบว่างว่างวันนี้ขอมาดูได้ไหม
อืมอืม ขอมา อ่า
อะไรอย่างเงี้ยขอมาดูหน่อยแล้วเนยก็ ตอบมาด้วยคำตอบที่เราไม่คาดฝัน
ว่า
ว่า
ไข่มุกมาขึ้นมาร้องเพลงเพลงหนึ่งได้ไหม
เออ อยากให้เพื่อนได้ไปขึ้นมาบนเวทีด้วยกัน
ใช่ จริงๆก็ขอบคุณเนยมากเลยนะเพราะว่าเหมือนเราได้
อืม
reunion อีกครั้งหนึ่งด้วย
ใช่
ใช่แล้วก็เหมือนแฟนๆก็ได้เห็นแบบพวกเราได้ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆเลย
คิดว่าแฟนทุกคนก็น่าจะคิดถึงพวกเราทุกคนเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อหลังเวทีก็เลยถามแบบตอนนั้นอยู่กับน้องก่อนก็ถามว่าคิดถึงแบบบนเวทีกันไหมอะไรอย่างเงี้ยไข่มุกก็แบบคิดถึงมากเพราะว่าแบบอยู่บ้านก็เต้นเพลง N5
อุ้ย
จริง
คือมันไม่ move on อะมันเหมือนเราที่ยังไม่ออกจากแชทกลุ่มอะเออ
เธอไม่ move on แต่ว่าเรา
เรายังไม่ move on
ไม่จำเป็นต้อง move มันก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็เต้นไปเออ
เออเราก็เต้นไป
ใช่
ใช
ใช่
เหมือนเป็นงานออกกำลังกายเป็น
่
cardio dance ไงเราก็เต้นเพลง
จริงค่ะ
ใช่
เลิศ
ไข่มุกก็บอกว่าพอพูดอย่างเงี้ยแบบตาหวานต้องภูมิใจ
ปาหวานต้องภูมิใจในสายเลือดเอ็นฟ้า
จริง
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆค่ะเออ
จริงจริงจริง
อ่ะน้องก่อนล่ะน้องก่อน
ก็
คืองงอยู่เหมือนกันว่า
ทำไมคะคุณพี่
เมื่อกี้คือสิอ๋อจะผูกเชือกรองเท้า
อ๋อ
งงนะซินเมื่อกี้อยู่ดีก็ อะไรเอ่ยอ๋อ
อุ้ย พอน้องก่อนแล้วก็ก้มเลยอ่ะ
เออน้องก่อนเราก้มเลยอ่ะ
เอ้ยหรือว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะคุณพี่
โอเคน้องก่อนเลย
ค่ะจริงๆตอนแรกหนูคิดว่าแบบว่าพี่เนยอะเลือกเพลงห่วงเพราะว่าหนูว่าตั้งเพลงนี้เป็นเสียงรอสาย
อ่า
อ่าเออใช่ใช่เธอตั้ง
ใช่ค่ะก็คิดว่าแบบว่าโอ๊ยพี่เนยแบบว่าอาจจะชอบโทรหาก่อนก็เลยแบบว่าอยากได้เป็นเพลงนี้หรือเปล่า
อ่า
จริงเนยเป็นพวกแบบพอเหงาจะก็โทรมาแต่เสียงรอสายนี่ก็คือเหมือนแบบ
หนูชอบเสียงรอสายพี่มากชอบมากๆตอนแบบว่าหนูแซดร้องไห้แต่ว่าพอได้ยินเสียงรอสายพี่ก็คือ
ขอ
ลุกขึ้นมาเต้นได้เลย
คือเราร้องไห้แล้วเจะเสียงเราใส่เขาเราไม่ร้องเลยเราน้ำตามันฮึบเข้าไปเลย
ฉันตั้งใจไงฉันตั้งใจเหมือนแบบสร้างรอยยิ้มให้กับคนโทร
ค่ะ
หากแม้นหัวใจฉันเป็นกระดาษ
มา
ป่านนี้คงขาดไม่มีชิ้นดี
ยังจำได้อยู่เหรอฉันไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่โทรไป100กว่าสายครั้งนั้นฉันยังอยู่
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ชอบมากจริงๆค่ะ
ใช่แต่ว่าแบบพวกเราคิดถึงไข่มุกจริง
ใช่
เย้คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเหมือนกัน
อยาก ใช่ อ่ะพูดถึงเนยพูดถึงเนยงานในวันนี้
พูดถึงเนย ก็ ขออวยพรให้เนยละกันเพราะว่าก็เป็นเนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดเนยด้วยก็ขอให้เนยมีความสุขมากๆแล้วก็วันนี้แบบรู้ว่าเนยเต็มที่มากเพราะว่าเมื่อวานนี้เนยก็คือแบบซ้อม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 แล้วซ้อมอีกก็คือแบบเนยตั้งใจมากๆแล้วก็ คิดว่าแฟนคลับทุกคนก็น่าจะเห็นความทุ่มเทตั้งใจของเนยแล้วก็มอบความรักให้กับเนยเต็มที่เลยอย่างที่พวกเราก็รู้สึกว่าเนยเป็นเพื่อนที่น่ารักกับพวกเรามาโดยตลอดเลยแบบรู้จักกันมาหลายปีใช่ไหมก็รู้สึกว่าเนยเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆแล้วก็แบบเราก็รักเนยแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับได้แบบว่ารักเนยนะคะ แล้วก็อยากเห็นแบบนี้ไปนานๆเลย
ค่ะหนูก็คิดว่า ทุกๆคนทั้งแฟนคลับและพี่เนยก็รอนานเอ้ยรองานนี้มาแบบเนิ่นนานอะไรอย่างนี้ทางพี่เนยก็คือตั้งใจเต็มที่มากๆคัดเลือกว่าแบบว่าอยากเต้นเพลงอยากทำเพลงไหนหรือว่าแบบว่าอยากจะร้องเพลงไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่พี่เนยคิดมาก็คือตั้งใจเพื่อจะทำให้ทุกคนจริงๆแล้วก็หวังว่าทุกคนที่อยู่ในหน้าที่นี้อะค่ะมีความสุขกับพี่เนยแล้วก็วันนี้มากๆเลยค่ะแล้วก็ขออยากขอบคุณแทนพี่เนยที่แบบว่ารักพี่สาวคนนี้มากๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ น่ารักเอาจริงเนยในมุมออนเนยเป็นคนที่เข้มแข็งมากจริงๆคือเหมือนแบบภาพลักษณ์เขาจะแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มลูกสาวใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าจิตใจเนยเข้มแข็งมากเผลอๆแบบเข้มแข็งกว่าพวกเราอีกจริงๆแล้วก็เหมือนแบบงานนี้คือเนยก็ตั้งใจเข้าประชุมตลอดเนยบอกว่าเป็นไงล่ะออนฉันเข้าประชุมตลอด <laughs> ฉันแบบเลือกเองทุกอย่างนี่ก็แบบเก่งว่ะแบบคือเหมือนพอใน part เป็น BNK เราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งของเนยใช่ไหมแต่พอเราแบบโตขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เห็นอีกมุมที่แบบความโตขึ้นของเนยความพัฒนาการที่มันแบบ เฮ้ยเพื่อนมีมุมนี้โคตรเท่เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยจริงอุ๊ย ไม่แต่เนยเท่จริงค่ะฝากตบมือให้กับเนยด้วยนะคะ เนยเก่งมากๆเลย
ได้เลยค่ะ โชว์ต่อไป
เออตอนนี้โชว์เลยเหรอคะ
พร้อมแล้ว เราต้องยกเวทีให้กับเขาแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ย
งั้นก็ไปพบกับ